Accord G แปด สองจุดสี่ นะฮะ คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ ด้วยนะครับ ก็คันนี้จริงๆล้อล้อสิบเจ็ด เออล้อสิบเจ็ด <laughs> นะ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูวิ่งไงนะครับ Accord ซี อาร์ วี มีเรื่องตัวสั่นจัดการให้เรียบร้อยนะครับ
Accord G แปด สองจุดสี่ นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานด้วยนะครับ ช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะฮะ
โดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีจูนเสร็จแล้วนะฮะ
คันนี้นะฮะ
เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
test นะฮะ
เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ Accord G แปด สองจุดสี่ นะฮะ ล้อ สิบเจ็ด ท่อเดิมนะฮะ ไปสามแสนหน่อยๆนะจ๊ะ น้ำมัน อี ยี่สิบ ครับ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ